การดำเนินการทางวินัยข้าราชการ ตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เบื้องต้นกฎหมายกำหนดว่าเมื่อมีการกล่าวหา หรือมีกรณีที่สงสัยว่าข้าราชการพลเรือนนะครับผู้ใดกระทำผิดวินัย ให้ผู้บังคับบัญชามีหน้าที่ต้องรายงานให้ผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด ทราบโดยเร็วนะครับและให้ผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด ดำเนินการตามพระราชบัญญัตินี้ โดยเร็ว ด้วยความยุติธรรม และโดยปราศจากอคติขอย้ำนะครับ กฎหมายบัญญัติชัดเจนว่า ให้ผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด ดำเนินการตามพระราชบัญญัตินี้ โดยเร็วด้วยความยุติธรรม และปราศจากอคติ มาตรา เก้าสิบ วรรคหนึ่งบัญญัติไว้อย่างนี้นะครับ หากแต่มีมาตรา เก้าสิบ วรรคสองนะครับ บัญญัติว่า หากผู้ หากผู้บังคับบัญชาหรือผู้บังคับบัญชา ตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด ผู้ใดละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ ตามวรรคหนึ่งนะครับหรือ ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่สุจริต ให้ถือว่าผู้นั้นกระทำผิดวินัย เพราะฉะนั้นวรรคสองนะครับกระทำผิดวินัยก็คือหมายถึงว่า กระทำผิดกฎหมาย นะครับ ฐานละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ของตนที่ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้หรือกำหนดไว้ หลายมาตรา เก้าสิบเอ็ด นะครับต่อจาก มาตรา เก้าสิบ กับมาตรา เก้าสิบเอ็ด นะครับเป็นเบื้องต้นเป็นบทต้น เป็นบทเบื้องต้นที่เกี่ยวกับการดำเนินการภายในก็คือ เมื่อได้รับรายงานตามมาตรา เก้าสิบ หรือความ ปรากฏต่อผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด ให้ ดำเนินการหรือ สั่งให้ดำเนินการสืบสวนและพิจารณาในเบื้องต้นเพื่อความเข้าใจนะครับ ยกตัวอย่างนะครับในฐานะข้าราชการเรือนจำ ยกตัวอย่างนะครับและขออนุญาตกรมราชทัณฑ์นะครับเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องไม่มีเจตนาที่จะ ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับในฐานะที่ tapao หรือนายนวิทย์จุลนันท์เป็นข้าราชการเรือนจำ นะครับมีกรณีถูกกล่าวหาว่าลักลอบนำยาแก้ปวดเข้าไปในเรือนจำนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กรมราชทัณฑ์ได้รับรายงานจากเรือนจำเมื่อวันที่สี่โดยเรือนจำรายงานให้กรมราชทัณฑ์ทราบวันที่สามนะครับ นี่ก่อนกรมราชทัณฑ์นำรายงานของเรือนจำมาเป็นการสรุปข้อเท็จจริงและพิจารณาเบื้องต้น ออก คำสั่ง ให้ tapao ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับเพราะเหตุถูกทำการสอบสวนสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงตามมาตรา เก้าสิบสาม และ เสนอ ความเห็นอธิบดีนะครับ เมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์มีคำสั่ง ให้ออกจากราชการไว้ก่อน สังเกตไหมครับว่า สังเกตไหมครับว่าเรื่องถูกกล่าวหาที่ยี่สิบเก้ามกราแต่กรมราชทัณฑ์สั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน ก็ถือว่าเป็นการสั่งให้ออกราชการก่อนถือเป็นการคำสั่งลงโทษตามโดยผลตามกฎหมายโดยผลของกฎหมายตามมาตราร้อย หนึ่งวรรคหนึ่งกรณีที่จะสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน โดยผลกฎกฎหมายนะครับ จะต้องเป็นไปตาม มาตราเก้าสิบห้าวรรคสอง บัญญัติว่าในกรณีที่เป็นความผิดที่ปรากฏชัดแจ้งตามที่กำหนดในกฎกพจะดำเนินการทางวินัยโดยไม่ต้องสอบสวนก็ได้ แต่กรณีกล่าวเป็นกรณีดังกล่าวนะครับกรณีที่เกิดขึ้น คือมีการกล่าวหาไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้าหรือความผิดที่ปรากฏชัดแจ้งตามที่กำหนดกพเพราะฉะนั้นคำสั่งที่กรมราชทัณฑ์สั่งออกราชการไว้ก่อนจึงเป็นคำสั่งที่กระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ขอย้ำนะครับ เป็นคำสั่งที่กระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากว่า เป็นกรณีออกคำสั่งดำเนินการทางวินัยกรณีมีการกล่าวหาไม่ใช่เป็นกรณีที่เป็นความผิดที่ปรากฏชัดแจ้งตามที่กำหนดในกฎกฎกพ ข้อหกสิบสี่ข้อหกสิบห้า ตามมาตรา เก้าสิบห้าวรรคสองนะครับ พยายามตรงนี้นะครับ และเมื่อมีการกล่าวหาว่า tapao กระทำผิดวินัยนะครับ โดย พฤติการโดยเดินเข้าไปในเรือนจำถึงเมื่อเข้าไปในเรือนจำ ก็ได้ผ่านการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ ตรวจค้นหรือเจ้าที่ประตูแล้วซึ่งเจ้าหน้าที่ตรวจค้น ได้รับมอบอำนาจจากผู้บัญชาการเรือนจำ เพื่อ นำสิ่งของที่จำเป็นเข้าไปในเรือนจำตามสมควรโดยไม่ต้องไปขออนุญาตผู้จากผู้บัญชาการเรือนจำอีกนี่ครับเป็นระเบียบปฏิบัติที่สืบต่อกันมานะครับ เป็น ระเบียบที่สืบต่อกันมาเพราะนั้นเมื่อผลเอ่อเมื่อผ่านพ้น การตรวจค้นจากเจ้าที่เรือนจำแล้วจากเจ้าที่ประตูแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้รับอนุญาตจากผู้บัญชาการเรือนจำให้เดินเข้าไปในเรือนจำเจ้าหน้าที่ประตูมีหน้าที่ตรวจค้นนะครับ หรือ บางเรือนจำอาจจะอาจจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจค้นโดยเฉพาะ ผู้ที่ผ่านการตรวจค้นแล้วหมายความว่าผู้ที่ได้รับอนุญาตจากผู้บัญชาการเรือนจำให้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในเรือนจำได้ ผู้อำนวยการส่วนควบคุมนะครับได้รับรายงานจากผู้ต้องโทษว่า tapao จะนำสิ่งของยาแก้ปวดเข้าไปในเรือนจำ นะครับก็สั่งให้หัวหน้าศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเรือนจำ ตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องที่ มีคนมารายงานนะครับ ก็ท่านก็ไปเรียกผู้ต้องโทษ สิบสี่ คนไม่ให้ข้อเท็จจริงและสรุปนะครับรายงานผู้บัญชาการผู้ทราบผู้บัญชาการก็นำ พวกท่านนะครับก็คือมีผอส่วนควบคุม หัวหน้าศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดไปตรวจค้นตัวล็อกเตอร์พร้อมผู้ผู้ต้องโทษหนึ่งคนนะครับทำหน้าที่ถ่ายรูป ไปกันสี่คนนะครับพวกท่านสามคนและผู้ต้องโทษหนึ่งคน ตรวจค้นพบยาแก้ปวดจำนวนหนึ่งนะครับแล้วนำยาแก้ปวดนั้นไปเก็บไว้ที่ห้องผู้บัญชาการ วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ เป็นวันจันทร์นะครับ ท่านก็ทำการตรวจนับ ที่ห้องโดยที่ไม่ให้ tapao ที่เป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาและผู้สงสัยเนี่ยเข้าไปตรวจ เข้าไปรับรู้การดำเนินการของพวกท่านด้วย เสร็จแล้วนะครับวันที่สอง กุมภาพันธ์จำตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง วันที่สาม รายงานกรมทราบ วันที่สี่ที่ก่อนกรมราชทัณฑ์ ตั้งเรื่องนะครับให้ออกราชการแล้วก็ ให้คณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างไรวันที่ห้ากรมราชทัณฑ์มีคำสั่งไล่ออกจากราชการ มีข้อสงสัยก็คือ มีข้อสงสัยก็คือมาตราเก้าสิบ เอ็ดวรรคหนึ่งบัญญัติว่า เมื่อรับรายงานตามมาตราเก้าสิบหรือความปรากฏต่อผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตราเจ็ด ให้ดำเนินการหรือสั่งให้ดำเนินการสืบสวนและพิจารณาเบื้องต้น นะครับ จึงมีคำถามว่ากรมราชทัณฑ์ดำเนินการสืบสวนและพิจารณาเบื้องต้น เมื่อไหร่และอธิบดีกรมราชทัณฑ์สั่งหรือยัง และ ในกรณีที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์ไม่ดำเนินการด้วยตัวเองจะต้องมอบหมายอำนาจหน้าที่ให้ ผู้บังคับบัญชาที่ระดับต่ำลงไปปฏิบัติแทนตามมาตราเก้าสิบวรรคสาม แล้วคำสั่งตรงนั้นอยู่ตรงไหนที่ไหนนะครับซึ่งได้ทำหนังสือขอสอบถามและขอเอกสารต่างๆ เพื่อประกอบคำอุทธรณ์และฟ้องศาลปกครอง ปรากฏว่า กรมราชทัณฑ์ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นการดำเนินการ ดังกล่าวจึงเป็นการดำเนินการไม่ปฏิบัติตาม มาตราเก้าสิบวรรคหนึ่ง เนื่องจากดำเนินการทางวินัยไม่เป็นไปตามที่ บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จึงถือว่าเจ้าหน้าที่กระทำผิดวินัย และและพวกเจ้าที่และผู้บังคับบัญชา ที่มีหน้าที่กระทำคำสั่งนั้นกระทำผิดวินัยตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตราเก้าสิบวรรคสองนะครับเพราะฉะนั้น ถือว่า เป็นความผิดตามกฎหมายนะครับเป็นความผิดสำเร็จตามกฎหมายก็คือ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ตามที่กฎหมายบัญญัติ ถือว่าเป็นความผิดตามมาตราแปดสิบห้าอนุมาตราหนึ่ง ไม่ได้ว่านะครับไม่ได้กล่าวหาใครแต่ว่า ชี้ให้เห็นว่าการดำเนินการที่ไม่ชอบกฎหมายนั้นนะครับ แม้ว่าการดำเนินการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเมื่อผลของการดำเนินการมีคำสั่งลงโทษเป็นผลสำเร็จแล้วเขากลับร่วมกันกระทำความผิด นะครับกรณีที่มีการแจ้งความกล่าวหาว่าท่านละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดไม่ว่าท่านจะให้การรับสารภาพหรือ ปฏิเสธกรณีที่มีการกล่าวหาต่อพนักงานสอบสวนว่า เจ้าหน้าที่ และผู้บังคับบัญชาซึ่งมีหน้าที่ ดำเนินการทางวินัยนะครับกรณีดังกล่าว ไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดย มาตรา เก้าสิบ บัญญัติว่า ให้ผู้บังคับบัญชาก็คือผู้บัญชาการเรือนจำมีหน้าที่ต้องรายงานให้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ทราบและอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับ ถ้าหากไม่ดำเนินการเองจะต้องมอบหมายให้ผู้บังคับบัญชาระดับต่ำลงไปปฏิบัติแทน ซึ่งก็คือรองอธิบดีฝ่ายบริหารซึ่งมีหน้าที่กำกับดูแล การบริหารงานบุคคลนะครับซึ่งกรณีนี้กรมราชทัณฑ์มอบหมายให้นิติกรดำเนินการแทน ต้องดำเนินการคือตั้งคณะกรรมการสืบสวนเบื้องต้นนะครับตามมาตรา เก้าสิบเอ็ด นะครับเมื่อผล การสอบสวนปรากฏมูลกรณีที่ควรกล่าวหาว่าเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงจึงตั้งกรรมการสอบสวนวินัยและให้ออกจากราชการไว้ก่อน กรณีให้ต้องออกจากจากราชการไว้ก่อนนะครับเป็นกรณีเว้นแต่กรณีที่เป็นความผิดที่ปรากฏชัดแจ้งตามที่กำหนดในกฎกพ ก็คือกฎกพข้อหกสิบห้ากรณีกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงเพราะฉะนั้นกรณีเป็นการกล่าวหาไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้าหรือความผิด ที่ปรากฏชัดแจ้งกรมราชทัณฑ์ไม่มีอำนาจออก คำสั่งสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับและกรณีนี้ก็คือ ผู้บัญชาการเรือนจำ มีหน้าที่ต้องรายงานให้ผู้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ทราบแต่ผู้บัญชาการเรือนจำตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง รายงานให้กรม ก็ถือว่าผู้บัญชาการเรือนจำละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ของตน กฎหมายกำหนดให้มีหน้าที่รายงานอธิบดีแต่ตั้งกรรมการสอบก็คือเป็นการละเว้น การปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับและนี่ก่อนกรมราชทัณฑ์นำรายงานของเรือนจำมาเป็นข้อเท็จจริงตั้งกรรมการสอบสวนวินัยอย่างไรก็ถือว่าเป็นการดำเนินการไม่ปฏิบัติตามมาตรา เก้าสิบ วรรคหนึ่ง จึงเป็นความผิดวินัยตามมาตรา เก้าสิบ วรรคสองท่านนี้หลายคนอาจสงสัยว่ากรณีดังกล่าวนะครับกรมราชทัณฑ์ดำเนินการไม่ชอบอย่างไรก็ไม่ชอบ ไม่ชอบกรณีที่ดำเนินการทางวินัยไม่เป็นไปตามที่บัญญัติ ไว้ในพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับตัวนี้ชัดเจนนะครับ ก็มีคนสอบถามและสงสัยว่า tapao ได้กล่าวหากรมราชทัณฑ์ไม่ได้กล่าวหานะครับ ไม่ได้กล่าวหาเนื่องจากว่าศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะมาทั้งหมดเข้าปีที่สิบ และได้โต้แย้งนะครับแล้วก็ได้ทำหนังสือสอบถาม อขอคำปรึกษาขอคำร้องทุกข์ร้องเรียนไปทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ แต่หน่วยงาน หรือ องค์กรอิสระต่างๆที่รับเรื่องนั้นก็จะต้องส่งเรื่องให้กรมราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์ก็ตอบไปชอบแล้วท่านก็เอาตามกรมราชทัณฑ์คือชอบแล้วแต่ ประเด็นปัญหาที่ เป็นสาระสำคัญ กรมราชทัณฑ์ไม่ได้ตอบว่าดำเนินการชอบชอบอย่างไรนะครับในเมื่อท่านละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามที่บัญญัติไว้ใน มาตรา เก้าสิบ วรรคหนึ่งท่านจะต้องตอบตรงนี้นะครับ จะต้องตอบว่ามีกฎหมายอื่นที่ให้อำนาจท่านดำเนินการโดยที่ไม่เป็นไปตามพระ ราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับต้องยกมา ซึ่ง tapao ศึกษาดูแล้วนะครับไม่มีกฎหมายอื่น ไม่มีกฎหมายอื่นนะครับสำหรับระเบียบข้าราชการพลเรือนสำหรับข้าราชการพลเรือนสามัญมีพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนสามัญ สองพันห้ ร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ เป็นบทกำหนดเกี่ยวกับวินัยข้าราชการนะครับมีบทเดียวเป็นกฎหมายเฉพาะ นะครับเพราะฉะนั้น ถือว่าคำสั่งลงโทษ ดังกล่าวนะครับกระทำโดยมิชอบด้วยกฎหมายซึ่งอธิบดีกรมราชทัณฑ์จะต้องสั่งเพิกถอนคำสั่งตามมาตรา สี่สิบเก้า นะครับเหตุแห่งการเพิกถอนอาจจะดำเนินการตามมาตรา ห้าสิบสี่ ก็สาระสำคัญเป็นอย่างไรก็ฝากฝ่ายกฎหมายฝ่ายนิติกรนะครับ หรือถ้า กรมราชทัณฑ์เห็นว่า สงสัยหรือจะสอบถามไปที่ ทำหนังสือหาเรื่องไปที่คณะกรรมการพิจารณาทางปกครองหรือพิจารณาไปที่ สำนักงานกฟผก็ได้นะครับ ซึ่งจะให้ ข้อเท็จจริงนะครับ รายละเอียดที่ชัดเจน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม tapao นะครับ